คุณเคยคิดไหมครับ ว่าคำพูดไม่กี่คำที่พิมพ์ลงไปบนหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ย มันมีพลังมากแค่ไหน บางคนอาจจะคิดว่าก็แค่คอมเมนต์เอง ก็แค่เรื่องในเน็ต สนุกสนุกไม่เห็นเป็นอะไร แต่ผมอยากจะบอกคุณว่าคำว่าแค่ของคุณเนี่ย มันอาจกำลังกรีดหัวใจใครบางคนจนขาดวิ่นอยู่ก็ได้ครับ ผมมีเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อป่านครับ ป่านเป็นนักศึกษาปีสุดท้ายที่กำลังจะเรียนจบ เธอเป็นคนสดใสร่าเริง มีความฝันอยากจะเป็นบล็อกเกอร์ท่องเที่ยว เพราะเธอรักการถ่ายรูป รักการผจญภัย และรักการเล่าเรื่อง ป่านเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้รวยล้นฟ้า ไม่ได้มีหน้าตาเหมือนนางแบบ แต่เธอมีความจริงใจที่สัมผัสได้ จนมีผู้ติดตามบน Instagram และ Facebook ของเธอประมาณหนึ่ง เรื่องราวของป่านเริ่มต้นขึ้นในวันที่เธอโพสต์รูปท่องเที่ยวกับเพื่อนที่ต่างจังหวัดครับ รูปนั้นเป็นรูปที่ป่านกับเพื่อน แต่งตัวสบายๆ สวมชุดว่ายน้ำถ่ายรูปริมสระน้ำ เหมือนวัยรุ่นทั่วไปที่ไปเที่ยวด้วยกัน แต่ใครจะคิดล่ะครับ ว่ารูปที่ดูไม่มีพิษภัยนั้น มันคือชนวนระเบิดที่จะทำลายชีวิตป่านจนป่นปี้ คืนนั้นหลังจากที่ป่านโพสต์รูปไปได้ไม่กี่ชั่วโมง ยอดไลค์ก็ขึ้นตามปกติครับ แต่สิ่งที่ขึ้นมาพร้อมกันคือคอมเมนต์ครับ คอมเมนต์ที่ไม่ได้เกี่ยวกับความสวยงามของวิว ไม่ได้เกี่ยวกับรอยยิ้มของป่าน แต่เป็นคอมเมนต์ที่พุ่งเป้าไปที่ร่างกายของเธอ อ้วนขนาดนี้ยังกล้าใส่ชุดว่ายน้ำอีกหรอ ตูดใหญ่ขนาดนี้เอาไปนั่งทับปลากระป๋องได้เลยนะ ไม่น่ารักเลย ไปลดความอ้วนก่อนไหม ค่อยมาเป็นบล็อกเกอร์ คุณที่ฟังอยู่ตอนนี้อาจจะคิดว่าก็แค่คอมเมนต์ไม่กี่คำเองนี่ ใช่ครับ มันแค่ไม่กี่คำ แต่ป่านเล่าให้ผมฟังว่า วินาทีที่เธออ่านคอมเมนต์เหล่านั้น หัวใจเธอรู้สึกเหมือนโดนคมมีดกรีดลงไปซ้ำๆ เธอไม่ได้รู้สึกเสียใจครับ แต่เธอรู้สึกอับอาย อับอายกับรูปร่างของตัวเองที่เธอเคยภูมิใจ อับอายกับสายตาของคนที่ไม่รู้จักเธอ แต่ออกมาตัดสินเธออย่างรุนแรง ป่านพยายามปลอบใจตัวเองครับว่า ไม่เป็นไรหรอก มันก็แค่คำพูดของคนไม่กี่คน เธอพยายามกดลบคอมเมนต์ บล็อก user แต่เชื่อไหมครับ ยิ่งเธอพยายามลบ ยิ่งมีคอมเมนต์ใหม่ๆผุดขึ้นมาเร็วกว่าเดิม และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ คนที่เข้ามาคอมเมนต์ด่าเธอ ไม่ใช่แค่คนแปลกหน้าครับ แต่บางคนคือเพื่อนร่วมคณะ บางคนคือคนรู้จักที่เคยเรียนมาด้วยกัน มันมีคนหนึ่งครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า ไม่คิดเลยว่าป่านจะกล้าขนาดนี้ กล้าเปิดเผยเรือนร่างที่ไม่น่ามองแบบนี้ออกสู่สาธารณะ สงสารพ่อแม่นะ ที่มีลูกแบบนี้ ป่านเล่าว่า คอมเมนต์นี้เนี่ยแหละครับ ที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนโดนกระชากหน้ากาก ที่เธอพยายามสร้างมาตลอดชีวิตออกไปเลย เธอวิ่งเข้าไปร้องไห้อยู่ในห้องน้ำคนเดียว ร้องไห้จนตัวโยน ร้องไห้จนไม่มีน้ำตาจะไหลออกมาอีกแล้ว เธอไม่อยากให้ใครเห็นสภาพตัวเอง เธออับอายกับสิ่งที่เกิดขึ้น และเธอเริ่มถามตัวเองว่า หรือเราผิดจริง ๆ เราไม่ควรโพสต์รูปนี้หรอ เราไม่ควรใส่ชุดว่ายน้ำเลยใช่ไหม นี่คือสิ่งที่เรียกว่า victim blaming หรือการโทษเหยื่อครับ สังคมมักจะถามว่าทำไมคุณถึงต้องไปแต่งตัวแบบนั้นทำไมคุณถึงต้องไปโพสต์รูปนั้น แทนที่จะถามว่าทำไมคนที่คอมเมนต์ถึงใจร้ายขนาดนี้ ป่านเล่าให้ผมฟังว่า หลังจากคืนนั้น เธอไม่กล้าแม้แต่จะมองกระจกครับ เธอรู้สึกรังเกียจรูปร่างของตัวเอง เธอพยายามกินน้อยลง อดอาหาร เธออยากผอมลง อยากจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่ ที่ไม่มีใครมาคอมเมนต์ด่าได้อีกเลย แต่ยิ่งเธอพยายามเปลี่ยน ยิ่งเธอเจ็บปวด เพราะเธอไม่ได้เปลี่ยนเพื่อตัวเองครับ แต่เธอเปลี่ยนเพราะคำพูดของคนที่ไม่เคยรู้จักเธอเลย และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของปีศาจร้ายที่ไม่ได้มีเขี้ยวเล็บ แต่มีนิ้วมือที่สนุกปาก ปีศาจที่ไม่ได้อยู่ในนิทาน แต่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเราทุกคน ป่านตัดสินใจที่จะไม่โพสต์รูปตัวเองอีกเลยครับ เธอหยุดฝันที่จะเป็นบล็อกเกอร์ท่องเที่ยว เธอปิดบัญชี อินสตาแกรม ไปหลายวัน แต่เชื่อไหมครับ การหายไปของเธอกลับไม่ได้ทำให้เรื่องจบลง แต่มันกลับยิ่งกระตุ้นให้ปีศาจเหล่านั้น ยิ่งสนุกและยกระดับการคุกคามของพวกมันขึ้นไปอีกขั้น ตอนบ่ายวันพุธ ป่านต้องเข้าเรียนวิชาสัมมนาใหญ่ที่คณะ เธอเดินเข้าห้องเรียนด้วยความรู้สึกประหม่า พยายามก้มหน้าก้มตาเดินไปนั่งที่โต๊ะประจำมุมหลังห้อง แต่ทันทีที่เธอเดินผ่านกลุ่มเพื่อนที่เคยคุยกันปกติ เสียงหัวเราะคิกพักที่เคยดังอยู่ จู่ๆก็เงียบกริบลงทันที แล้วแทนที่ด้วยเสียงกระซิบที่จงใจให้เธอได้ยินว่า นั่นไง คนในรูปที่เขาแชร์กันน่ะ ตัวจริงก็ไม่ได้ดูดีขนาดนั้นเนาะ กล้าเนอะ แกดูคอมเมนต์ในเพจคณะยัง มีคนเอารูปนางไปลงด้วยนะ ป่านเล่าให้ผมฟังว่า วินาทีนั้น แขนขาเธอเย็นเฉียบเหมือนคนจะเป็นลม เธอรีบหยิบมือถือขึ้นมาเช็คดู ทั้งที่ใจหนึ่งก็กลัวแทบตาย แล้วเธอก็เจอครับ มีคนแคปรูปเธอจาก อินสตาแกรม ก่อนที่เธอจะลบ ไปลงในเพจ รวมดาวคัดทิ้งของมหาวิทยาลัย พร้อมแคปชั่นแสบๆว่า ความมั่นใจคือสิ่งดี แต่อย่าลืมดูกระจกก่อนโพสต์ด้วยนะจ๊ะ คุณเชื่อไหมครับ ในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมง รูปนั้นถูกแชร์ไปเป็นพันครั้ง และคอมเมนต์ใต้รูปนั้นมันรุนแรงกว่าที่ป่านเคยเจอในพื้นที่ส่วนตัวของเธอหลายเท่า มีคนเอารูปเธอไปตัดต่อล้อเลียน มีคนขุดเอารูปเก่าๆของเธอตอนมัธยมมาประจาน เพื่อจะบอกว่า นี่ไง หน้าเดิมก็งั้นๆ ป่านนั่งเรียนอยู่สองชั่วโมงด้วยความรู้สึกเหมือนคนกำลังจะตายครับ เธอไม่ได้ยินสิ่งที่อาจารย์พูดเลยแม้แต่นิดเดียว ในหัวเธอมีแต่เสียงด่าทอที่เธออ่านผ่านหน้าจอซ้ำไปซ้ำมา จนกระทั่งเลิกเรียน เรื่องที่เลวร้ายที่สุดก็เกิดขึ้น ขณะที่ป่านกำลังเดินไปที่ลานจอดรถ มีกลุ่มรุ่นน้องผู้ชายกลุ่มหนึ่งเดินตามหลังเธอมา แล้วหนึ่งในนั้นก็ตะโกนขึ้นมาว่า พี่ป่านครับ ในรูปเซ็กซี่มากเลยนะพี่ วันหลังใส่ไปเรียนบ้างดิ ผมอยากดูตูดใหญ่ๆของพี่แบบชัดๆ เพื่อนในกลุ่มนั้นพากันระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอย่างสนุกสนาน สำหรับพวกเขามันอาจจะเป็นแค่การแซวหรือการมุกตลกทั่วไป แต่สำหรับป่าน มันคือการคุกคามทางเพศกลางที่สาธารณะ มันคือการยืนยันว่าตอนนี้เธอไม่ใช่คนในสายตาพวกเขาอีกต่อไป แต่เธอคือวัตถุที่ใครจะล้อเลียน หรือพูดจาสุนัขไม่รับประทานใส่ยังไงก็ได้ ป่านรีบวิ่งขึ้นรถแล้วล็อกประตูทันทีครับ เธอฟุบหน้าลงกับพวงมาลัยแล้วร้องไห้จนตัวสั่น ความเจ็บปวดจากการถูกคนไม่รู้จักด่าในเน็ตว่าแย่แล้ว แต่ความอัปยศจากการถูกคนเห็นหน้าค่าตาถ่มถุยใส่ในชีวิตจริง มันรุนแรงกว่าร้อยเท่า เธอเล่าว่า พี่คะ ป่านรู้สึกเหมือนป่านแก้ปล้าเดินกลางมหาวิทยาลัย ป่านรู้สึกว่าทุกย่างก้าวที่ป่านเดินไป มันมีสายตาที่จ้องมองมาด้วยความเกลียดชัง ทั้งๆที่ป่านไม่ได้ไปฆ่าใครตาย ป่านแค่โพสต์รูปไปเที่ยวกับเพื่อน แค่นั้นจริง ๆ พายุลูกนี้เริ่มลามไปถึงครอบครัวครับ แม่ของป่านโทรมาหาด้วยน้ำเสียงร้อนรน ป่าน มีป้าข้างบ้านมาบอกแม่ว่าเห็นรูปป่านใน Facebook มีคนด่าป่านเยอะเลย ป่านไปทำอะไรมา ลูกทำไมทำตัวให้เขาด่าแบบนั้น วินาทีนั้น ป่านรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาจริง ๆ ครับ แม้แต่แม่ คนที่ควรจะปกป้องเธอที่สุด ยังกลับมาตั้งคำถามกับเธอ ยังกลับมาสงสัยว่าเธอเป็นคนผิด เพียงเพราะคนในอินเทอร์เน็ตตัดสินเธอไปแล้ว ป่านเริ่มมีอาการไม่อยากออกไปไหนครับ เธอไม่ไปเรียน เธอไม่กล้าไปตลาด เธอสั่งอาหารมากินในห้องนอนคนเดียว และที่เศร้าที่สุดคือ เธอเริ่มทำสิ่งที่เรียกว่า self harm หรือการทำร้ายตัวเองทางอารมณ์ เธอจะเข้าไปอ่านคอมเมนต์ด่าตัวเองซ้ำๆทุกคืน เหมือนคนติดยาที่รู้ว่ามันเป็นพิษ แต่ก็หยุดไม่ได้ เธออ่านจนเชื่อไปแล้วจริง ๆ ว่า เรามันอ้วน เรามันทุเรศ เรามันเป็นตัวซวยของครอบครัว
ห้องนอนที่เคยเป็น safe zone ตอนนี้กลายเป็นกรงขัง ป่านปิดม่านสนิททุกบาน เธอไม่อยากให้แสงแดดส่องเข้ามา เพราะแสงแดดมันย้ำเตือนว่า โลกภายนอกยังคงหมุนไป ในขณะที่โลกของเธอหยุดชะงักและเน่าเปื่อย ป่านเริ่มมีอาการที่เรียกว่า social anxiety ขั้นรุนแรงครับ แค่ได้ยินเสียงแจ้งเตือนจากมือถือของห้องข้างๆ เธอก็จะสะดุ้งจนตัวโยน หัวใจเต้นรัวเห็นจะหลุดออกมา เธอบอกผมว่า พี่คะ ป่านกลัวแม้กระทั่งเสียงนิ้วมือที่เคาะลงบนคีย์บอร์ด เพราะป่านรู้ว่าทุกจังหวะการเคาะ คือการสร้างบาดแผลใหม่บนตัวป่าน ในช่วงกลางดึกของคืนวันเสาร์ คืนที่คนทั่วไปอาจจะกำลังออกไปสังสรรค์ แต่ป่านกลับนั่งจมกองน้ำตาอยู่หน้าจอโน้ตบุ๊ก เธอทำสิ่งที่ผมเคยเตือนไว้ในบทที่แล้วครับ คือการเข้าไปอ่านกระทู้พันทิปที่มีคนตั้งหัวข้อเกี่ยวกับเธอโดยเฉพาะ หัวข้อนั้นเขียนว่า วิพากษ์วิจารณ์เน็ตไอดอลพยายามดัง ความมั่นใจหรือความน่าสมเพช ในกระทู้นั้นมีคอมเมนต์นับร้อยครับ แต่มีคอมเมนต์หนึ่งที่ทำให้ป่านถึงกับมือไม้อ่อน จนทำมือถือร่วงใส่หน้าอก คอมเมนต์นั้นเขียนรายละเอียดลึกมากครับ เขียนไปถึงขั้นว่า ฉันรู้มาว่าที่บ้านนางมีปัญหาการเงิน พ่อแม่ก็ไม่ได้รวยอะไร แต่นางพยายามทำตัวรวย ไปเที่ยวที่แพงๆ เพื่อจะอ่อยผู้ชายรวยๆ หรือเปล่า รูปเซตนั้นอาจจะเป็นการโฆษณาขายตัวแบบเนียนๆก็ได้นะ คุณเชื่อไหมครับ จากแค่เรื่องรูปร่าง จากแค่เรื่องความอ้วน จู่ๆมันลามไปถึงเกียรติยศของครอบครัว และการกล่าวหาว่าเป็นโสเภณี ป่านเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า วินาทีนั้นป่านรู้สึกเหมือนตัวเองถูกฆ่าตายไปแล้วจริง ๆ ค่ะพี่คำว่าขายตัวมันหนักหนาสาหัสเกินกว่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะรับไหว ป่านอยากจะตะโกนบอกทุกคนว่า ป่านทำงานพิเศษเก็บเงินไปเที่ยวเอง ป่านเรียนหนักเพื่อจะคว้าเกียรตินิยมมาฝากพ่อแม่ แต่ตอนนี้ไม่มีใครสนใจความจริงแล้ว ทุกคนสนใจแค่ข่าวลือที่สนุกปาก สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของ Cyberbullying ไม่ใช่แค่คำด่าครับ แต่มันคือการ dehumanization หรือการลดทอนความเป็นมนุษย์ คนที่พิมพ์คอมเมนต์เหล่านั้น เขาไม่ได้มองว่าป่านคือลูกสาวของใครสักคน ไม่ได้มองว่าป่านคือเพื่อนที่มีความรู้สึก แต่เขามองป่านเป็นเพียงตัวละครในละครดราม่าที่เขาจะสาดเสียเทเสียยังไงก็ได้ เพื่อให้ตัวเองรู้สึกเหนือกว่า คืนนั้นป่านตัดสินใจทำเรื่องที่น่าเศร้าที่สุดครับ เธอเดินเข้าไปในห้องครัว มองหามีดที่คมที่สุด ไม่ใช่เพื่อไปทำร้ายใครนะครับ แต่เพื่อจะจบความเจ็บปวดที่ไม่มีวันสิ้นสุดนี้ เธอนึกถึงคำด่าว่าอ้วน เธอนึกถึงคำว่าขายตัว เธอนึกถึงสายตาดูถูกของรุ่นน้องในมหาลัย เธอบอกว่า ในตอนนั้นป่านคิดว่าถ้าเลือดของป่านไหลออกมา มันอาจจะล้างความอัปยศพวกนี้ไปได้บ้าง ถ้าป่านตายไป คอมเมนต์พวกนั้นมันจะหยุดไหม พวกเขาจะรู้สึกผิดบ้างไหม ที่ฆ่าคนคนหนึ่งด้วยนิ้วมือ แต่ในขณะที่ป่านกำลังจะลงมือ จู่ๆมือถือของเธอก็สั่นครับ มีสายเรียกเข้าจากเบอร์ที่เธอไม่ได้เมมไว้ ป่านกดรับสายด้วยความมึนงง ปลายสายไม่ใช่คนรู้จักครับ แต่เป็นเสียงของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง พูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นว่า พี่ป่านคะ หนูคือเด็กที่เคย direct ไปถามพี่เรื่องการใช้กล้องเมื่อเดือนก่อนไงคะ พี่จำได้ไหม วันนี้หนูเพิ่งได้เกรดวิชาศิลปะเป็น A เพราะหนูเอาเทคนิคที่พี่สอนไปใช้ หนูอยากโทรมาขอบคุณพี่ และอยากบอกพี่ว่าพี่คือแรงบันดาลใจของหนูนะคะ หนูชอบรอยยิ้มของพี่ในรูปที่ไปเที่ยวมากเลยค่ะ พี่ดูมีความสุขที่สุดเลยค่ะ เสียงเล็กๆ ของเด็กคนนั้น เหมือนแสงเทียนเพียงเล่มเดียวที่ถูกจุดขึ้นท่ามกลางพายุทอร์นาโดครับ ป่านทิ้งมีดลงบนพื้น และปล่อยโฮออกมาอย่างหนัก เธอเพิ่งตระหนักได้ว่า ท่ามกลางเสียงด่านับพันที่ดังอื้ออึง มันยังมีเสียงชื่นชมเล็กๆ ที่เธอหลงลืมไป ป่านเล่าว่า พี่คะ ป่านเกือบจะทิ้งชีวิตตัวเอง เพื่อคนที่ไม่รู้จักและเกลียดป่าน โดยที่ป่านลืมมองคนที่รู้จักและรักป่านไปซะสนิท นี่คือบทเรียนที่สำคัญมากครับ ในวันที่คุณถูกถล่มด้วยคำพูดสนุกปาก พลังลบมันจะดึงดูดสายตาคุณได้ดีกว่าพลังบวกเสมอ ป่านตัดสินใจลุกขึ้นเช็ดน้ำตา เธอไม่ได้ปิดบัญชีโซเชียลมีเดียนี้อีกต่อไป แต่วันรุ่งขึ้น เธอเดินไปหาทนายความ พร้อมกับแคปหน้าจอคอมเมนต์เหล่านั้นทั้งหมดกว่า ห้าร้อย หน้าครับ ในเมื่อพวกเขาคิดว่าการพิมพ์คือเสรีภาพ ป่านก็จะทำให้เขารู้ว่า ราคาของเสรีภาพที่ทำลายคนอื่น มันแพงแค่ไหน หลังจากที่ป่านตัดสินใจก้าวความกลัวและเปลี่ยนมันเป็นพลังในการทวงคืนความยุติธรรม เธอรวบรวมหลักฐานทั้งหมดไปพบทนายความครับ ป่านเล่าให้ผมฟังว่า พี่คะ วินาทีที่ทนายเปิดไฟล์คอมเมนต์ดู พี่เขายังถึงกับส่ายหน้า เพราะคอมเมนต์มันรุนแรง และมีการวางแผนดิสเครดิตป่านอย่างมีระบบจริง ๆ กระบวนการทางกฎหมายเริ่มทำงานครับ ทนายความของป่านยื่นฟ้องร้องในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ การสืบหาตัวตนเบื้องหลังอวตารเหล่านั้น ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่พวกเขาคิดครับ เพราะรอยเท้าดิจิทัลมันทิ้งร่องรอยไว้เสมอ และแล้วเช้าวันหนึ่ง ป่านก็ได้รับโทรศัพท์จากทนายว่า เราเจอตัวต้นเรื่องคนแรกแล้วครับคุณป่าน และคุณอาจจะคาดไม่ถึงว่าเขาคือใคร คุณเชื่อไหมครับ คนที่เริ่มจุดชนวนเรื่องรูปชุดว่ายน้ำ คนที่เข้าไปปั่นกระแสในเพจคณะ และคนที่ปลอมตัวเป็นอวตารเข้าไปด่าป่านว่าขายตัว ไม่ใช่คนแปลกหน้าไกลตัวเลยครับ แต่คือกิฟเพื่อนสนิทในกลุ่มเดียวกับป่าน คนที่ร่วมทริปไปต่างจังหวัดด้วยกัน คนที่อยู่ในเฟรมรูปนั้นกับป่านนั่นแหละครับ ป่านเล่าด้วยน้ำเสียงที่สั่นยิ่งกว่าครั้งไหนๆครับ บอกว่า พี่คะ ป่านจุกจนพูดไม่ออก กิฟคือคนที่ป่านไว้ใจที่สุด กิฟคือคนที่บอกป่านเองว่า รูปนี้สวยนะป่าน โพสต์เลย ไม่ต้องอาย แต่ลับหลัง กิฟกลับเป็นคนเอารูปนั้นไปส่งให้เพจต่างๆ และใช้ account หลุมเข้าไปรุมด่าป่าน เหตุผลของกิฟนะเหรอ ก็แค่หมั่นไส้ ก็แค่เห็นคนชมป่านเยอะกว่า ก็แค่ทำไปสนุกสนุก ไม่คิดว่าป่านจะเครียดขนาดนี้ คำว่าก็แค่อีกแล้วครับ ไม่กี่วันต่อมา บรรดานักเลงคีย์บอร์ดที่เคยคอมเมนต์สนุกปาก ได้รับหมายเรียกครับ ป่านเล่าว่าบรรยากาศในวันไกล่เกลี่ยที่โรงพัก มันช่างย้อนแย้งสิ้นดี คนที่เคยพิมพ์ว่า อีอ้วนตายซะ หรือหน้าด่านขายตัว เมื่อเจอหน้าป่านตัวจริง พวกเขาพากันก้มหน้าไม่กล้าสบตา บางคนถึงขั้นพาพ่อแม่มาช่วยขอร้อง บางคนร้องไห้ฟูมฟายบอกว่า หนูทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ ผมเพิ่งตกงานครับพี่ อย่าเอาเรื่องผมเลย ป่านถามคำถามหนึ่งที่ทำให้ทั้งห้องเงียบกริบครับ ตอนที่คุณพิมพ์ว่าให้ฉันไปตาย ตอนนั้นคุณรู้เท่าไม่ถึงการหรือเปล่าคะ ตอนที่คุณพยายามทำลายชื่อเสียงครอบครัวฉัน คุณคิดถึงวันที่ต้องมานั่งร้องไห้แบบนี้ไหม ไม่มีคำตอบครับ มีเพียงความเงียบและเสียงสะอื้นของความขี้กลาด ป่านตัดสินใจไม่ยอมความง่ายๆครับ เธอเรียกค่าเสียหายทางแพ่ง เป็นจำนวนเงินที่สูงพอจะทำให้คนเหล่านั้นจำไปจนตาย และบังคับให้ทุกคนต้องโพสต์คำขอโทษลงในโซเชียลมีเดียของตัวเอง ติดต่อกันเป็นเวลา สามสิบ วัน เพื่อให้โลกรู้ว่าสิ่งที่พวกเขาทำมันคืออาชญากรรม ไม่ใช่ความสนุก ป่านบอกผมว่า เงินไม่ใช่สิ่งที่ป่านต้องการที่สุดหรอกครับพี่ แต่ป่านต้องการให้พวกเขารู้ว่าทุกตัวอักษรที่เขากดส่งไป มันมีราคาที่ต้องจ่าย และราคาของมันอาจจะแพงกว่าชีวิตที่เขาเหลืออยู่ด้วยซ้ำครับ แต่เรื่องยังไม่จบครับ เพราะในขณะที่กิฟอดีตเพื่อนสนิทกำลังจะโดนดำเนินคดีหนักที่สุด กิฟจู่ๆก็เปิดเผยความลับบางอย่าง ที่ทำให้ป่านต้องตกใจยิ่งกว่าเดิม ความลับที่ว่าพลพรรคนักเลงคีย์บอร์ดเหล่านั้น บางคนถูกจ้างมา และคนที่จ้างมาไม่ใช่แค่เรื่องความแค้นส่วนตัว แต่มันเกี่ยวกับธุรกิจบล็อกเกอร์ที่ป่านกำลังจะก้าวเข้าไป
คุณเห็นความน่ากลัวไหมครับ จากความสนุกปากของคนทั่วไป ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางธุรกิจ โดยอาศัยความใจร้ายในใจคนเป็นตัวขับเคลื่อน ป่านเล่าให้ผมฟังว่า วินาทีที่ความจริงทุกอย่างปรากฏ เธอไม่ได้รู้สึกสะใจอย่างที่คิดไว้ครับ แต่มันที่ความรู้สึกว่างเปล่า เธอต้องเสียเพื่อนรัก เธอต้องเสียความมั่นใจ และเกือบจะเสียชีวิตไปเพียงเพราะผลประโยชน์ของคนกลุ่มหนึ่ง ที่เธอไม่เคยรู้จักด้วยซ้ำ แต่ป่านในวันนี้ไม่ใช่ป่านคนเดิมที่นั่งร้องไห้ในห้องมืดอีกแล้วครับ กระบวนการทางกฎหมายเดินหน้าไปจนถึงที่สุด กิฟและกลุ่มคนที่จ้างวานถูกตัดสินจำคุก และปรับเงินจำนวนมหาศาล ส่วนเหล่านักเลงคีย์บอร์ดที่ร่วมผสมโรง ก็ต้องชดใช้ค่าเสียหาย และโพสต์ขอโทษจนเสียชื่อเสียงไปตามๆกัน ปานเอาเงินค่าเสียหายส่วนหนึ่งไปบริจาคให้มูลนิธิที่ดูแลเด็กที่ถูก Cyberbullying และอีกส่วนหนึ่งเธอเอาไปใช้เยียวยาหัวใจตัวเอง ภาพสุดท้ายที่ป่านส่งให้ผมดู คือภาพที่เธอกลับไปยืนอยู่ที่ริมสระน้ำเดิมครับ คราวนี้เธอยังคงใส่ชุดว่ายน้ำเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ต่างไปคือรอยยิ้มของเธอ รอยยิ้มที่ไม่ได้เกิดจากความมั่นใจแบบเด็กๆ แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่ผ่านสมรภูมิรบ และมีบาดแผลที่เป็นเครื่องเตือนใจว่าคำพูดคนอื่นทำร้ายเราได้แค่ชั่วคราว แต่การยอมแพ้ต่อคำพูดเหล่านั้นจะทำร้ายเราไปตลอดชีวิต ป่านกลับมาเขียนบล็อกอีกครั้งครับ แต่คราวนี้เธอไม่ได้เขียนแค่เรื่องเที่ยว เธอเขียนเรื่องพลังของการสื่อสารที่สร้างสรรค์ และกลายเป็นกระบอกเสียงสำคัญที่ทำให้สังคมไทยตระหนักว่าคำพูดในจอมีผลต่อชีวิตจริง เรื่องราวของป่านจบลงด้วยชัยชนะครับ แต่มันคือชัยชนะบนกองซากปรักหักพังของความรู้สึก และผมหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นกระจกสะท้อนให้ทุกคนที่กำลังฟังอยู่ ได้เห็นอะไรบางอย่างก่อนที่จะกดปุ่มส่งคอมเมนต์ครั้งต่อไปครับ
ขอบคุณทุกการรับชมครับ ทุกการกดติดตามและกดถูกใจของทุกคน คือแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้ช่องนี้เดินหน้าต่อได้ ถ้าไม่อยากพลาดประเด็นสำคัญที่อาจเปลี่ยนมุมมองชีวิตคุณ อย่าลืมกด subscribe และแจ้งเตือนไว้สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติครับ